สลับกันนะคะ
ผมจะไม่ทำให้ anxiety ทำงาน ผมจะชิล
เราจะใช้ชิล
อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่มินว่าเอาทีมพี่คริสขึ้นมาก่อน
เชิญทีมคริสมาเลย
เผื่อพี่คริสอยากแบบนัดแนะอะไร
เผื่อ brief เผื่อ brief งาน
อ่าทีมพี่คริสเชิญเลยค่ะ
เชิญทีมคริสเลยครับ มาเลยฮะ
อ่าเฮ้ยแต่ว่าคุณพิธีกรจริงจังนะเขาสลับอย่างว้าวุ่นมากเลยตอนนี้
เราไม่คิดว่าเราอะช่วยกันเพื่อไปแข่งกับคนอื่นหรอวะ
ไม่อันนี้แบบว่าไม่ได้แข่งคนอื่นอันนี้เราเราแบบแข่งทีมทีมเรา
โอเค
อ่าโอเค
อ๋อครับ ก็แค่แบบว่าเอาให้วางตรงมันจะมีรูปอยู่ถ้าไม่ตรงเราก็เอาลง
ตรงไหม
แล้วก็ไปต่อหลัง
แต่ถ้าตรงพวกเราจะได้เล่นต่อ
ให้ตรงกับลูกข้างหน้า
อ่าอ่าพี่คริสอยากนัดแนะอะไรทีมไหมหรือว่าเราลุยได้เลย
ลุยเลย
โอเค
สัญชาตญาณดิบล้วน
พี่สิงห์ครับ
มาครับ
ลุยนะครับ ลุยครับ ลุยครับ ลุยครับ
สู้ๆนะครับทุกคนนะ
ลุยครับ เต็มที่ฮะเต็มที่
พี่สิงห์ถ้าหากเขาถูกพี่สิงห์ต้องให้เลขคนนั้นเขาไปนะเพราะเขาจะเอาไปแลกรางวัลได้
อ่าได้ครับ
โอเคมีป๊อปคอร์นกับดูหนังครับโอเคค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าให้เลข
ให้เลขให้เลข
ใช่ใช่ให้เลขเขาไปด้วยคนแบบ
เพราะว่า
แล้วอันนี้ต้องให้ป่ะครับ
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวแกะแล้วต้องแปะใหม่
ได้ค่ะแค่ให้เลขแล้วเดี๋ยวเรามา
ไอซี
โอเค
พี่จำที่พี่เลี้ยงไว้ด้วยนะ
จำทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรจำไว้จำไว้
ความจำดีมากมั้ง
เท่าที่ได้เท่าที่ได้
พี่คริสทีมพี่คริสพร้อมแล้วเริ่ม
ครับ
ไป
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปครับคนต่อมาครับ
มาแล้ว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 
ไม่ใช่
อุ้ยใกล้มาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่คริสต้องวางแผนแล้วแหละพี่คิดว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราจะว้าวุ่นนะ ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเรามาเราไม่ใช่เล่นต่อค่ะเล่นต่อค่ะเล่นต่อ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 ค่ะตัวไหนคะไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาลงมาลงมาลงมา
ไปครับ
พี่มาแล้วไม่ใช่ค่ะพี่ต้องพี่ต้องมาค่ะมาต้องไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเร็ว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 
ไม่ใช่ครับ
พี่ต้องมาแล้วพี่ต้องมาแล้วไม่ใช่
ครับคุยใกล้
มาแล้ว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 
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อุ้ย
เร็วสู้เขาเร็ว
ใช่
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 เล่นต่อ
เล่นต่อเล่นต่อค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
พี่คิดสู้ไม่ใช่ครับ
ใช่
ใช่อ่ะเล่นต่อ
เล่นต่อเล่นต่อค่ะเล่นต่อค่ะ
ว้าวุ่นเลยทีเดียว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เอามีไม่ใช่นะ
โอเค
มาแล้ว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 ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับมาแล้วไม่ใช่ครับ มาไกลๆเลยไกลๆเลยตัวนั้นน่ะไม่ใช่ครับพี่คริสยังไม่ถูกเลยสักตัวนึงไม่ใช่ครับใกล้สุดๆใกล้สุดๆใกล้สุดๆถูกค่ะ
ใกล้สุดๆครับเล่นต่อครับ
เล่นต่อเล่นต่อค่ะเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
อุ้ย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะใกล้สุด
ใช่ไหมใช่ครับถูกเล่นต่อครับ
ๆเล่นต่อค่ะเล่นต่อค่ะไม่ถูกค่ะเล่นต่อค่ะเล่นต่อค่ะอุ้ยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ถูกไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
พี่คริสเร็ว
ไม่ใช่
มาเร็ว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 ถูกค่ะถูกค่ะต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อต่อต่อ
โอ้ยใช่ใช่ใช่
ต่อต่อ
สามสอง
ใช่
หมดเวลา
เอาไปหมดเลย
ครบป่ะครบเหรอครบเหรอ
ครบ
และเขานะฮะใช้เวลาไปนะฮะเหนื่อยไหมที่เท่าที่รู้คือช่วงหลังๆนี่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วอะงงมาก
โอ้โหคุณมินขึ้นมานาทีสุดท้ายเลยนะโอเคอันนี้เป็นทีมพี่คริสนะคะขอบคุณค่ะโอเคพร้อมนะคะ
เก่งไหมล่ะ
เออพี่พี่คริสช่วยพี่มินดูนะครับ
ครับผมได้เลยฮะเต็มที่ฮะ
แล้วเริ่ม
เริ่มครับไปเลยฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาลงลงไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับเฮ้ยอันดับสามไม่ใช่โอเคนึกว่าใช่มองไม่เห็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ฮะ
สิ่งต้องแก้เกมแล้วเร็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 ว
เหมือนเดิมเหรอ
สลับไม่ใช่แค่นั้นเองโถ่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะต้องมีเกมแล้วต้องมีเกมแล้วไม่ใช่ค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมาขวาใช่เลย
นิดเดียว
เลยเลยได้เลย
นิดเดียว
ใช่ครับพี่สิงห์ใช่ครับต่อเลย
ได้บัตรดูหนังค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเอาบัตรดูหนังไปก่อนมาเร็วพี่เดียไม่ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบมาเร็วพี่เจี๊ยบมาเร็วพี่เจี๊ยบมาเร็ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไม่ใช่ฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ตรงไหนอันนี้ตรงไหน
อาจจะที่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไกลมาก
ไม่
ไกลมากไม่ใช่
ใช่ครับ
ไกลมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อุ้ย
อุ้ยขวานิดเดียวขวาขวาได้เลย
นิดเดียว
ขวาได้เลย
นิดเดียวนิดเดียว
ตัวนั้นขวาได้เลย
นิดเดียว
เอาเลยลงเลยลงเลยไม่
ไม่ใช่ครับ
พี่มาแล้ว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 ใช่ค่ะ
ใช่ครับต่อครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวซ้ายได้เลย
ไม่ใช่
นิดเดียว
โอ้โหมัน
พี่สิงห์นิดเดียวนิดเดียวเออ
เลย ถูกครับพี่สิงห์ถูกฮะ
เอาเลยมาเลย
ถูกฮะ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 ต่อครับพี่สิงห์
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยไปลุยเลยลุยเลย
เร็วเร็วพี่เร็ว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 ซ้ายสุดตัวนั้นซ้ายสุดไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
พี่สิงห์ได้ไปด้วย
อ่ะ
เอาต่อต่อต่อ
ใครใครพี่เดียว
ไปแล้วเอาอย่างนั้นเลยถูกฮะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
สอง
แล้ว
หนึ่งหมดเวลา
ทีมพี่พี่เดียใช่ไหมคะที่ปิดท้ายโอเคค่ะ
อะไรกันครับเนี่ย ใช้เวลาไปทั้งหมดนะฮะ
เฮ้ย
สองนาทีครับผมเป๊ะ
ทำอะไรโอเค
โอเคโอเคโอเค มันข้ามแต่ข้ามเลข
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่สิงห์ได้ไปกี่อัน
โอ้ยเต็มเลยอ่ะสิบได้ห้าอันอ่ะ
พี่สิงห์มีจังหวะนี้พี่สิงห์ถูกหมดเลยแล้วพี่สิงห์จะเอาป๊อปคอร์นกับตัวหนังไว้เองหรือว่าจะแบ่งให้แฟน
ถูก
อ่ะทุกคนเอาแบ่งไปเลยครับผม
ๆนี่แบ่งแบ่งให้พี่หญิงด้วยแบ่งให้พี่หญิงด้วยพี่หญิงไม่ได้เลย
แรนดอมเบอร์ เอาแค่
พี่เจี๊ยบบอกว่าได้อันเดียวอ่า โอเค
โอเค
ที
ก็น่าจะได้นะ
เมื่อกี้ที่ผมวางรัวได้อะเพราะว่าสายตาเหมือนจำได้ว่ามันเรียงสี
อ่า
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้
คิดสลับแล้ว
พี่คิดเป็นคนสลับแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่
สลับหมดแล้วจริงสลับหมดแล้วสลับหมดแล้วสลับหมดแล้วอ่าเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอุ้ยเอาแล้วหนึ่งนาทีคิดสิงหนึ่ง
อันนี้เล่นด้วยกันเหรอครับ
ใช่เล่นด้วยกันสองคนนะ
ทีเนี้ยไม่มีอะไรละ
อืม
แต่มีเวลาหนึ่งนาทีนะ
ล้วน
ไม่มีการโกงใด
มาพี่สลับเรียบร้อยละ
โอเค อันนี้พี่แคนสลับเยอะด้วย
หนึ่งนาทีได้ไหม
หนึ่งนาทีนะโอเค
มา
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เริ่มครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ใช่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับนิดเดียวอุ้ยไม่ใช่นิดเดียวพี่พีนิดเดียว ใช่ ใช่อุ้ยไม่ใช่นิดเดียวพี่พีนิดเดียว พี่สิงห์มาเร็ว ไม่ใช่ พี่พีใช่ ไม่ใช่ พี่สิงห์ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ ใช่
เอ้ย
อุ้ยถ้าเล่นสองคนมันง่ายเนาะ
นี่อย่างเดียวเลยฮะ
อ๋อ
เธอใบ้เหรอ
อ๋อ เมื่อกี้เราก็ว่าทำไมสายตาน้องอ่ะ เหมือนไม่ได้มองตรงกล่องนี้เลย
ไม่ไม่
สูง
แล้วเราประเด็นถามเธอใบ้เหรอ ใช่
ไม่เขาเล่นด้วยกันไงแต่ว่าไม่ได้
ใช้เวลาไปนะฮะ